นี้มัดรวมรถหรูสไตล์ผู้บริหารมาให้แล้วนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคะที่เพชรยนต์บอกเลยสำนักงานใหญ่มีให้เลือกมากกว่า 30 คันสำหรับใครที่กำลังรอดู Camry อยู่นะ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะพี่ๆซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆนะคะ มาอัปเดตสต็อกรถ Camry กันค่ะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารที่พี่ๆหลายท่านกำลังมองหาอยู่ค่ะ วันนี้เซลล์รุ้งบอกได้เลยนะ จะพามาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะคุณพี่พี่ๆท่านใดที่ชอบรุ่นไหนนะ ก็สามารถติดต่อนะคะมาตามเบอร์ช่องทางด้านล่างได้เลย เซลล์รุ้งดูแลเองเลยนะคะ บอกเลยคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามานะ บอกเลยมีแต่ความคุ้มโปรโมชั่นแน่นๆนะคะ ต้อนรับนะคะ ต้นเดือนใหม่เดือน 7 ของเราเดือนกรกฎาคมนะคะบอกเลยที่เพชรยนต์มีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนค่ะ ก่อนดูคลิปนี้นะคะ คุณพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ ขออนุญาตพาพี่ๆมาเริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะคะ คันแรกของเรานะคะ ขอเป็นคันนี้ค่ะ Camry เครื่อง 2.0 นะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้ได้รุ่น G นะคะ เป็นรถปี 2019 เลยนะคะขออนุญาตพามาชมนิดนึง นะคะคันนี้นะคะ Camry นะคะ 2.0G รถปี 2019 นะคะ คุณลูกค้า 2.0G 2.5G 2.5 Sport 2.5 Hybrid 2.5 Hybrid Premium เรามีให้ครบคันสำหรับพี่ๆที่กำลังรออยู่นะคะ บอกเลยคลิปนี้นะ คุ้มๆเลยพี่ดูคลิปเดียวตัดสินใจได้แน่นอนสำหรับคันนี้ได้ 2.0G ค่ะ คุณพี่รถปี 2019 นะคะคันนี้มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ คุณลูกค้าขาเพียง 689,000 นะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านใดที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเซลล์รุ้งจะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทะเบียน 50ขออภัยค่ะ 5609 นะคะ มาพร้อมในส่วนของไฟหน้านะ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะดวงใสๆแก๋วๆค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมล้อแม็กคันนี้เดิมศูนย์เลยนะคะ คุณลูกค้าขาในส่วนของภายในเซลล์รุ้งขออนุญาตพาพี่ๆมาชมนิดหนึ่งนะคะ นี่เลย นะภายในนะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้นะ ฟังก์ชันสวยๆ งามๆ น่าใช้งานแบบนี้นะคะคันนี้นะคะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะปุ่ม Engine Start มีมาให้เราเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen ค่ะ คุณลูกค้าได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เบรกมือระบบไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมในส่วนของภายในนะคะโทนสีดำสวยๆแบบนี้เบาะคู่หน้าคันนี้ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้คุณลูกค้ามาพร้อมในส่วนของปุ่ม Traction Control นะคะ ปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้ได้ในส่วนของกระจกออโต้นะคะ4บาน ควบคุมกระจก 4 บานเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของที่เซ็ตระบบการนั่งคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะคันนี้เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารราคาดีจริงๆค่ะคุณพี่มาพร้อมในส่วนของด้านหลังนะคะฟังก์ชันครบๆพี่ได้รถปี 19 ปีใหม่ๆสวยๆแบบนี้ไปขับเลยนะคะในราคา 600,000 กว่าบาทเท่านั้นคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะบอกเลยล้าน5ล้าน6เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้หายไปจากป้ายแดงแล้วประมาณ 6-7 แสนบาทเลยนะคะคันนี้นะคะด้านหลังกล้องถอยมีให้เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะไฟท้าย LED ค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะคะคุณพี่มีในส่วนของชุดปั๊มลมนะคะยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ใครที่สนใจรุ่นนี้นะติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะคุณพี่ที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะพามาชมกันต่อค่ะสำหรับรถปี 17 นะคะคันนี้มีเสริมให้แล้วเช่นกันค่ะราคาไม่เกิน 500,000 บาทนะคะคันนี้ได้ 2.0G ปี 2017 ค่ะรถปี 2017 เนี่ยบอกเลยไม่ดูเก่าเลยนะคันนี้มาพร้อมราคา 479,000 ทะเบียน 113 นะคะคุณพี่ขาจริงๆนะ 113 ค่ะทะเบียน 113 นะคะมาพร้อมในส่วนของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคันนี้ตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าเซ็นเซอร์คู่หน้ามีเรียบร้อยเป็นแคมรี่ยอดฮิตเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยค่ะขออนุญาตพามาชมในส่วนของภายในบ้างนะคะนี่เลย นะคันนี้นะคะได้ตัว 2.0G นะคะรถปี 2017 นะคะคุณลูกค้าคันนี้ปุ่ม Engine Start มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเครื่องเสียงวิทยุคันนี้มีให้นะคะฟังได้ทั้งวิทยุ FM AM ค่ะคันนี้ CD ใส่ฟังได้นะคะมาพร้อมแอร์ระบบออโต้นะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เบรกมือเป็นเบรกมือเท้านะคะคุณลูกค้าค่ะแท่นชาร์จ wireless charger มีให้นะคะมาพร้อมในส่วนของเบาะนะเป็นเบาะหนังสวยๆสีเบจแบบนี้นะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะคันนี้ก็บอกได้เลยกว้างขวางนั่งสบายนะในส่วนของ headroom คันนี้กว้างมากๆนะคะในส่วนของแอร์หลังนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ขาด้านหลังนะคะคันนี้นี่ให้ชมนิดหนึ่งนะคะด้านหลังนะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะถึง4จุดด้วยกันไฟท้ายเป็น LED ค่ะคุณพี่คันนี้สวยงามน่าใช้เป็นเครื่อง 2.0 ราคาดีเลยนะคะใครที่สนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะพาพี่ๆมาชมกันต่อค่ะสำหรับปี 17 อีกหนึ่งรุ่นนะคะคันนี้ Toyota Camry ค่ะคุณลูกค้าเครื่อง 2.5 นะคะคันนี้ได้เครื่อง 2.5 รุ่น G นะคะคันนี้ได้รถปี 2017 เช่นเดียวกันค่ะมาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะคันนี้บอกเลยสวยเหมือนกันได้สีดำภายในเบาะคือเลิศจริงๆนะคะคันนี้ในส่วนของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะตัดหมอกมีเรียบร้อยเช่นเดิมนะคะเซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้นะคะคุณพี่ขาโป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันค่ะพร้อมล้อแม็กเดิมศูนย์นะคะสำหรับคันนี้พามาชมในส่วนของภายในดีกว่านะคะนี่มาเลย นะคะในส่วนของภายในนะคะคันนี้สวยๆเดิมๆจากพี่ๆจ๋านี่ให้ชมนิดนึงนะคะในส่วนของภายในนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะบอกเลยสวยงามน่าใช้จริงๆนะคะ เบาะนะคะคันนี้ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมในส่วนของเบาะหนังสีส้มสวยๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของภายในพวงมาลัย multifunction ค่ะ คุณลูกค้าหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen เรียบร้อยนะคะ ได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้นะคะคันนี้บอกเลยเบรกมือเท้าเช่นเดียวกันค่ะ โครงสร้างเพชรยนต์นะบอกเลยรถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะ รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนสำหรับด้านหลังนะคะคันนี้headroom กว้างๆเหมือนกันนะคะดีไซน์สวยครบครันน่าใช้งานจริงๆ พี่ๆท่านใดที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่นะคะ รถปี 17 ราคาไม่ถึง 600,000 จัดคันนี้ได้เลยค่ะ คุณพี่ 599,000 นะคะ คุณพี่ขาใครถูกใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะสำหรับ Camry 2.5 รุ่น G ปี 17 ค่ะ พามาชมกันต่อนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคันถัดไปค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวไฮบริดนะคะกับ 2.5 ไฮบริดค่ะ คันนี้ได้รถปี 2019 นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ คุณลูกค้าอยู่ที่ 839,000 นะคะสำหรับรุ่นนี้สวยมากๆนะคะ มาพร้อมในส่วนของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะ คันนี้ทั้งประหยัดน้ำมัน ทนทานช่วงล่างแน่น ๆ เลยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยนุ่มมากๆนะ ในส่วนของเซ็นเซอร์คู่หน้าคันนี้มีให้ 2 จุดนะคะ คันนี้ตัดหมอกมีให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ฟิล์มยางแบตเตอรี่คุณพี่ไม่ต้องห่วง ออกรถกับลุงลุงดูแลให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มยางแบตเตอรี่ของเหลวดูแลให้หมดเลยค่ะ คุณพี่ ในส่วนของนะคะ ภายในคันนี้นี่พามาชมนะคะ นะคะใหม่ๆสดๆแบบนี้คันนี้ได้รถปี 2019 เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction ค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับรอง Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองที่นั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือข้างคนขับนะคะ โครงสร้างตัวรถค่ะ อันดับหนึ่งแน่นอน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม คันนี้มีในส่วนของซันรูฟให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเครื่อง 2.5 ตัวไฮบริดนะคะ คุณลูกค้าขาด้านหลังนะ ไฟท้ายนะคะเป็น LED เซ็นเซอร์ถอย 4 จุด กล้องถอยมีให้ครบคัน ใครที่สนใจคันนี้ทะเบียน 5173 นะคะ ติดต่อหาเซลล์รุงได้เลย 839,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 14,000 จ้า พาไปชมกันต่อนะคะสำหรับอีกหนึ่งรุ่นค่ะ คุณพี่นี่เลย นะคะโฉมใหม่ไปอีกค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คุณพี่เป็น Camry นะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ ตัวสปอร์ตนะโฉม minor change นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะรถปี 22 ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เช่นเดิมค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 พามาชมกันหน่อยนิดนึงนะคะสำหรับโฉมสปอร์ตรุ่นนี้นะ น้องไม่มั่นใจนะว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีราคาหน้าป้ายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่พาดูแล้วกันนะคะคันนี้เป็นโฉม minor change ค่ะคุณพี่โฉมใหม่ล่าสุดนะก่อนจะเป็นโฉม all new นะคันนี้นะคะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen ค่ะได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้นะคะเบรกมือระบบไฟฟ้าพร้อมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะคันนี้สวยงามน่าใช้นะคะคุณลูกค้าขาด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะเซ็นเซอร์ถอยนะคะอาจจะไม่ได้มีให้นะโอ้ยขออภัยค่ะเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะคะแอร์หลังมีให้นะคะแล้วก็ในส่วนของ ตัว แท่นชาร์จ wireless charger นะคะมีให้นะคะด้านหลังนะเขาเรียกว่าเป็นสายชาร์จ USB คันนี้มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าด้านหลังสวยๆเดิมๆค่ะไฟท้าย LED เซ็นเซอร์ 4 จุดนะชุดยางไหลไม่แรงมีให้ครบๆค่ะคุณพี่สนใจทักหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะคันนี้หายจากป้ายแดงไปแล้วนะคะประมาณ 500,000 บาทได้เลยนะคะอ่ะ มาชมคันถัดไปค่ะ Camry 2.5 Hybrid Premium ท็อปสุดของตารางค่ะ รถปี 19 นะคะสำหรับคันนี้นะคะท็อปสุดของตารางรถปี 19 นะคะมาพร้อมราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 929,000 นะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 18,000 ค่ะพี่คันนี้นะขอพี่ๆรายได้2เท่าของค่างวดมาจัด Camry ตัวท็อปไปได้เลยค่ะคันนี้นะคะได้ในส่วนของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้นะคะในส่วนของกันชนนะมีในส่วนของเรดาร์นะคะจับให้ด้วยแล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์สวยน่าใช้งานระบบไฮบริดอัตราการกินน้ำมันนะคะอยู่ที่ประมาณ23 นะคะ23 โลลิตรเลยนะคะคันนี้ได้สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าขามาพร้อมในส่วนของปุ่ม push start มีให้นะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะคันนี้นะด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปนะคะคุณลูกค้าได้ลำโพง JBL ทั้งคันเลยเกียร์ระบบออโต้แอร์ออโต้นะคะคันนี้มีช่องเสียบสาย USB เรียบร้อยนะคะสำหรับด้านหลังแอร์หลังเนาะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้เบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะติดแอร์ด้านหลังแล้วเรียบร้อยค่ะเบรกมือระบบไฟฟ้าแท่นชาร์จ wireless charger มีให้นะคะคันนี้อุปกรณ์ครบครันลำโพง JBL ทั้งคันมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นค่ะและสำหรับด้านหลังนะคะมีในส่วนของแผงควบคุมนะนี่เลยนะคะตัวท็อปนะคะจะมีในส่วนของแผงควบคุมนะคะเบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะคะปรับอุณหภูมิปรับม่านทุกอย่างครบครันนะในส่วนของคันนี้นะคะมีซันรูฟเรียบร้อยค่ะใครที่สนใจรุ่นนี้ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะสีขาวมุกนะมีคันเดียวเท่านั้นค่ะราคาอยู่ที่ 929,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 15,000 นะคะ เออขออภัยค่ะ 16,000นะคะประมาณ 16,000 17,000เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะสนใจทักบ้านเขียวได้เลยหรือว่าโทรหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะอ่ะ มากันต่อนะคะไม่หยุดค่ะคันถัดไปค่ะ Camry 2.0 ขออภัยค่ะ 2.5 Sport ค่ะคันนี้ได้โฉม Minor Change รถปี 2021 นะคะคันนี้เนี่ยนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 899,000 นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 14,000 ค่ะเส้นสายตัวรถคมๆเหมือนกันนะคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นโฉม ตัวสปอร์ตโฉมปี 21 นะคะ ก็คือสวยเหมือนกันนะ คันนี้นะคะในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างกับคันสีดำคันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ ได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือระบบไฟฟ้านะคะ คันนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมในส่วนของคอนโซลหน้าจอใหม่สวยๆแบบนี้ สนใจติดต่อหาเซลล์รุงได้เช่นเดิมค่ะ พาไปชมคันถัดไปค่ะ 2.0 รุ่น G นะคะ คันนี้ได้รถปี 2019 นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 719,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้สีขาวมุกสวยๆ ค่ะคุณพี่ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้ ไฟคู่หน้านะคะ มีในส่วนของตัดหมอกเรียบร้อยเซ็นเซอร์นะคะ คู่หน้ามีให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดิมค่ะคุณพี่ มาพร้อมในส่วนของฟังก์ชันภายในนะ 2.0 คันนี้ประหยัดน้ำมัน ได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารในราคาประหยัดไปเลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 เท่านั้นนะคะคุณพี่ คันนี้นะบอกเลยสีสวยน่าใช้งานจริง ๆ สนใจ ติดต่อหาเซลล์รุงได้เลยค่ะ คุณพี่เซ็นเซอร์ด้านหลังมีเรียบร้อยทะเบียน 3907 ค่ะ 2.0 รุ่น G นะคะ พามาชมกันต่อค่ะสำหรับก่อนสุดท้ายของเรานะคะ ก่อนคันสุดท้ายนะ 2.5 Hybrid Premium อีกหนึ่งรุ่นค่ะ 2 คันเท่านั้นสำหรับตัวท็อปนะคะ คันนี้สีพิเศษสีหายากค่ะ คุณลูกค้านะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้ได้รถปี 21 นะคะ มาพร้อมราคาตั้งขาย 919,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 18,000นะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์คู่หน้า ฟังก์ชันเหมือนกับคันสีขาวตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นตัวท็อปนะคะนี่ให้ชมนิดหนึ่ง นะคะภายในเนี่ยจะเป็นสีพิเศษนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ภายในนะคันนี้จะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะ ได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้นะคะลำโพง JBL ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะปรับติดแอร์นะคันนี้ได้เบาะสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะเบาะคู่หน้านะ ปรับไฟฟ้า8ทิศทางมีในส่วนของเบาะติดแอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้สวยเดิมโรงงานค่ะ ในส่วนของซันรูฟมีให้แล้วเรียบร้อยด้านหลังเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ 919,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 18,000 เท่านั้น สนใจติดต่อหาเซลล์รุงได้เลยนะคะอ่ะมาจบกันต่อนะคะ ในส่วนของคันสุดท้ายของเราค่ะ คุณพี่คะคันนี้สีบรอนซ์เงินเข้าใหม่สุดๆค่ะกับ Toyota Camry 2.0 รุ่น G คันนี้ได้รถปี 2019 นะคะ คุณพี่ขาได้เครื่อง 2 ขออภัยค่ะ 2.5 นะคะ รุ่น G ค่ะ รถปี 2019 สีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขามาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ 719,000นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 13,000 ค่ะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะได้ในส่วนของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ตัดหมอกมี คันนี้สวยงามน่าใช้งานค่ะทำความสะอาดง่ายนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กอัลลอขออภัยค่ะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะคันนี้อย่างที่แจ้งฟิล์มยางแบตเตอรี่รุงดูแลให้นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะ บอกเลยจองวันนี้กับลุงคลิปนี้นะคะ แถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ไปเลย ฟรี 2 ปีหรือ 20,000 โลค่ะ คุณลูกค้าด้านในนะคะคันนี้พวงมาลัย multifunction เรียบร้อย หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen ได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้เบาะปรับคู่หน้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าแท่นชาร์จ wireless charger มีให้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ บอกเลยที่เพชรยนต์นะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลยนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์นะคะ ราคาดีไม่น้อยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวท็อปสุดของตารางนะคะ ที่เพชรยนต์ก็มีให้เลือกคัดสรรมากมายสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่นะคะ Toyota Camry นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Honda Accord นะ ก็มีเสริมๆมาบ้างนะคะ คุณพี่ประมาณ 10 กว่าคันนะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์รับประกันเลยค่ะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจออกรถนะคะ ติดต่อหาเซลล์รุ้งนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลย 0972517435 นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อน ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตลงทุกวันค่ะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ